สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับมาทีมงานแม่สั่งลุยรถไถซิ่งนะครับ วันนี้ เอ่อเออเกี่ยวข้าวนานี่เสร็จพอดีครับหกไร่ครับผม เนี่ยครับหกไร่แล้วก็ขึ้นมาบนถนนเนี่ยครับ ถนนข้างนานี่ครับ แต่ถนนไม่สูงครับ ขึ้นมาแล้วก็กะจะวิ่งเอารถเอาเอาข้าวมาเทนะครับ ผม เนี่ยครับ ข้าวก็อยู่ประมาณครึ่งอุ้มครับเปินเทไปแล้วอุ้มหนึ่งครับ พอวิ่งมาได้หน่อยครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดครับผม <laughs> อร่อยเลยครับผม สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ เนี่ยครับ วิ่งมาสลักโซ่ขาดครับผม เนี่ยครับ สลักโซ่ขาดเลย ดีนะครับที่ที่ที่อยู่บนบนถนน ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยโอ้โหอร่อยครับ เนี่ยครับ หลุดเลยครับ วิ่งมานู่นนะโซ่ครับ ยาวไปนู่นเลยครับ วิ่งขึ้นมานี่หลุดเลยครับ ดีนะครับที่วิ่งขึ้นมาบนคันนาก่อน นี่แหละครับ อาชีพรถเกี่ยว <laughs> อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับ สิ่งที่ไม่คาดคิด เนี่ยครับ ขาดเลยครับ เนี่ยครับล้อนำเลยมาหน่อยแล้วครับ
โห
เนี่ยครับ
เอาแม่แรงแล้วแม่แม่แรงสีแดงเออแม่แรงแดงอยู่นี่แล้วเอาแต่แม่แรงมาสลักมันอยู่นี่หมดแล้ว
เนี่ยครับ เอินเอินหลุดแล้วเลยเอาดินออกครับ
อะไรมันอยู่นี่หมดแล้วอืมเร็ว
เอาดินออกก่อนครับ แล้วค่อยต่อครับผมเนี่ย อัดสลักออกแล้วก็ค่อยต่อครับ เนี่ยครับ วิ่งไปนู่นเลยครับเอิญแงะมาดูก่อนครับ ดูกระจกเห็นก็เลยว่าหยุดเลยครับ เกือบหลุดเลยครับเนี่ยสเตอร์ <laughs> เกือบหลุดจากโซ่แล้วเหลืออีกประมาณสี่ห้าข้อครับ
เดินหลุดในสวรรค์
เนี่ยครับ เกือบหลุดสเตอร์ไปแล้วครับ วิ่งมารั่วอ่าหลุดเลยขาดอ่าสลักขาดครับเนี่ย เนี่ยครับผม นี่ครับ นี่ เนี่ยครับ สลักขาดเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นรอยเป็นตัวที่ข้อต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เนี่ยครับ ขาดเลยครับผม เป็นอะไรที่คาดไม่คิดเหมือนกันครับ ทีมกับอาชีพรถเกี่ยวอะไรก็ไม่แน่นอนครับ เนี่ยกำลังเสร็จเลยครับเนี่ยหกไร่ครับ อุ้มที่สองกำลังจะมาเทครับวิ่งขึ้นถนนมานี่ครับ วิ่งมานี่ขาดเลยครับนี่ครับโซ่ สลักขาดเลยครับ
เซลอยู่
อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับผมเนี่ยครับ
ไอตัว ดึงโซ่น่ะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ หลุดเลย
ตัวดึงโซ่ของตัวอัดสลักอ่ะ
ดีนะครับนุ่นสเตอร์กับหลุดออกเลยครับผม <laughs> โอ้วิ่งขึ้นมานี่ขาดเลยครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยถอยเอาครับ ถอยถอยแล้วก็เอาตัวอัดสลักออกครับ ต่อโซ่ใหม่ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ วิ่งมามันหลุดไปอย่างนี้เลยครับ ปูไปอย่างนี้เลยครับ ปูปูไปกับดินอย่างนี้เลย <laughs> โอ้สุดยอดครับ <laughs> นี่ครับ
โอ้รู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไร
นี่ครับ
โอ้ไอ้นี่เข้าไปขัด
เนี่ยครับ นี่ครับ ขาดเลยครับ
แดงมายัง
ล้อนำนี่ตกไปข้างหน้าเลยครับ
แดงเอาสกัดใน
ดีนะครับอยู่บนถนนถ้าไม่ใช่บนถนนนี่งานเข้าครับ
ใน
สงสัยจะลำบากครับ เปิดนามีน้ำด้วยครับ เหนื่อยครับ อาชีพรถเกียร์ถ้าเป็นอย่างนี้ <laughs> อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับผมเนี่ยครับ ดูครับ เนี่ยครับขาดเลย เนี่ยครับ อาชีพรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวก็ถอยแล้วก็ต่อสลักใหม่ครับผม น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ <laughs> ถ้าชอบคลิปผมยังไงก็ช่วยกดแชร์กดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อมีกำลังใจเอาคลิปดีๆมาให้ดูครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับผม